ยังไงดีซองเต็มคอหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาสวัสดีฮะทุกคนแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้จะมาเล่นวัวกระโดดนะเป็นยังไงไปชมฮะทุน 2,200 bet แรกจัดไป10ไม้10หมุนกับ bet 1มาแล้วก่อนโตสบายใจดอกนี้30รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปกันต่ออย่ารอช้า วิ่งไป ล้างเกลือกันไปก่อนนะโอ้โหกล่องทองเข้ามาของแท้ของแท้มาอีก25บ้าบอจริงเฉียวละไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายเก็บไว้ไป ยังไงดีมา เพิ่ม bet ไป bet 3ไป ปิดเทอร์โบโอ้โห เต็มคอรอเต็มเครื่อง150นะจ๊ะสบายใจฮะแต่อย่างนี้ไหลอย่างนี้ส้มมา ของแท้ไปกันต่ออย่ารอช้ายังไงประทัดเข้ามายังไงโอ้โหเสียแวบโอ้โหเสียแวบ โอ้โหเสียแวบโดดไหมโดดโอ้โห เกือบโดดถุงทองมา6ฮะโอ้โหเสียแวบโดดไหมโดดโอ้โหไม่โดดอีกแล้วประทัดเข้ามา แม่ จะโดดไม่โดดจะโดดไม่โดดขออนุญาตขยับ bet มา bet 5นะจ๊ะไปกันต่อพี่สูตรนี้ลองดูพี่กดทีละ10ไม้กดทีละ10หมุน5ถ้าไม่ work ค่อยเปลี่ยน bet 5ถ้าไม่ work ขยับ bet ไปเรื่อยๆไม่ยากไม่ยากไม่ยากไม่ต้องจำเยอะ โอเคลองดูโดดไหมโอ้โห มันจะโดดไม่โดดปะทะเข้ามาเหล่านี้4 5ของแท้ขอขยับ bet ไป bet 7ที่รักซะหน่อยเปิดเทอร์โบหมุนกันไป10ไม้10หมุนจะโดดไม่โดดจะโดดไม่โดดเรียบร้อยสบายใจบอกแล้ว bet 7ที่รักของแท้ของแท้โอ้โหขอตัวหนักๆขอตัวจัดเต็มๆอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาประทัดไม่เอาละประทัดไม่เอาโอ้โหเสียแวบประทัดไม่เอา เอาอะไรดีอันนี้พอได้ พอได้ซองพอได้โอ้โห อะไรดีจิโกเอ้ยอันนี้เลยอันนี้เลยขอเน้นๆเถอะสาธุได้โปรดเถอะลูกพี่โอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อประทัดไม่เอา ประทัดไม่เอาโอ้โหประทัดเข้ามา18ส่งประมาณ17แม่หมุนตั้งนานเข้าประทัดประโถ อย่าเกลือนะลูกพี่อย่าเกลือนะลูกพี่ขออนุญาตขยับ bet มานิดนึงนะจ๊ะ ลองดูเอา bet เท่าไหร่ที มา bet 10ไป เพลิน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 ลองดู10ไม้10หมุนเหมือนเดิมพี่ชาย ยังไงดีขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยโอ้โห โอ้โห ไปกันต่ออย่ารอช้าฮะ จัดมาลูกพี่ จัดมาลูกพี่10ไม้10หมุน ยังไงโดดไหมโอ้โห ประทายเข้ามาอีกแล้วดอกนี้3นะเมื่อกี้ ไปกันต่อพี่ชาย ไปกันต่อโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันนิ่งไว้ มันเริ่มนิ่งไว้พี่ชาย มันเริ่มนิ่งว่ะ อย่านิ่งสิลูก อย่านิ่งสิลูกโอ้โห นิ่งอย่างนี้ต้องเปลี่ยน bet ฮะจัดไปเลย bet 30ของแท้มาลองดูฮะลุ้นๆโอ้โห ลุ้นๆโอ้โหเอ้ยโดดไหมโดโห ประทัดเข้ามาอีกแล้วนะ ไปกันต่อพี่ชายไปกันต่อไปกันต่อไปกันเพลินๆนะไปกันชิวๆไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆฮะ ไม่หมื่นไม่เลิกวันนี้ไม่หมื่นไม่เลิก จัดปุยจัดไปส้มมาตอนไหน30วิเต็มข้อรอเต็มกระดานและ bet 30 750รับทรัพย์กันไปกับก้อนโตนะจ๊ะ สบายใจไว้สบายใจมาต่ออีก10ไม้10หมุนฮะลองดูเผื่อมันจะเข้าเผื่อมันจะไหลนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย900ของแท้ สบายใจเว้ย ไปกันต่อพี่ชาย อย่ารอช้าขอได้โปรดโดดไหมโอ้โหไม่โดดแต่ถุงเงินเข้า ไปกันต่ออย่ารอช้าขอเน้นๆหน่อยขอหนักๆหน่อยโอ้โหเสียแวบแต่ไม่มีอะไรเข้า เอาไงดีขยับ bet ไปดีกว่า ลองดู ลองดูมาจัดไป bet 7ที่รักเหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อกี้มันเข้าดีมันโดดดีนะ กลับมาหน่อย กลับมาหน่อยเปิดเทอร์โบไปเลยมาดอกนี้28มาเมื่อกี้ไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายยังไงดีจิโกขอขยับ bet ไปหน่อย bet 30เหมือนเดิม ลุ้นๆกันไปเมื่อกี้ว่าถือว่าเป็นการล้างเกลือนะจ๊ะ จัดปุ๋ยจัดไป อุ้ยยังไงดีซองเต็มคอหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วคูณ10อ่ะ300คูณ10อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียว 3,000 ดอกนี้รู้เรื่องกับเบื้องแตกบอกแล้วไม่หมื่นไม่เลิกนะจ๊ะไปกันต่อพี่ชายไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆไปกันชิวๆฮะ โอ้โห มา ขยับ bet ไหมมีทุนละจัดไป bet 50จัดปุ๋ยจัดไปขอเน้นๆขอนั่งหนักจัดเต็มๆสงสัยวัว bet ต่ำๆมันไม่เข้าเว้ยพี่ชาย สงสัย bet ต่ำๆมันไม่ค่อยจะเข้าเว้ย ลองดู bet 50ว่ามันจะเข้าไหม ว่ามันจะเข้าไหมโอ้โห เต็มข้ออีก 3,000 อิ่มหนำสำราญฮะส้มมาหน่อย50ไปกันต่อพี่ชายขยับ bet กันหน่อยดีกว่า จัดปุยจัดไป bet 70ที่รัก มา ขอเน้นๆโดดหน่อยโอ้โห2เข้ามาดอกนี้140ไปกันต่อ ปะทะมา21โดดหน่อยดิขอโดดหน่อยได้โปรดเถอะลูกพี่ ลูกพี่วัว ลูกพี่วัวกระโดดสักที กระโดดสักทีเถอะลูกพี่ มาลองดูอีกเสีย10ไม้10หมุนฮะ โอ้โห ยังไง มาตอนนี้280โดดโดดโอ้โหไม่โดดแต่ทองเข้า เฮ้ย 2,100นะจ๊ะนะจ๊ะ สบายใจฮะ โดดโดดหน่อยโดดโดดหน่อยพี่วัวลูกพี่ ลูกพี่ได้โปรดกระโดดหน่อยครับ ลูกพี่ยังไงดีจิโกโอ้โห เก็บไว้ไป21ดอกนี้ ไปหลายไป มา ขออนุญาตลด bet มาเหลือ bet 50นะจ๊ะลองดูว่ามันจะโดดไหม พี่วัวจะกระโดดไหมลูกพี่ ลูกพี่จะกระโดดไหม โดดไหมโดดไหมโอ้โหไม่โดดแต่ส้มเข้ามา50บ้าบอจริงเชียว ลุ้นให้โดดไม่โดด นี่เต็มคอรอเต็มแข้งโอ้โห500แล้วคูณ10 5,000อิ่มหนำสำราญอิ่มหนำสำราญเลิกสิครับจะไปรออะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้เล่นเกมไหนอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ้าวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ